สวัสดีครับ เอฟ ซี soonthornchai ครับในคลิปนี้จะพาทุกท่านมาชม การฟื้นฟู ว่านสี่ทิศ ว่าน มงคลแล้วก็ถือว่าเป็น ว่านด้านการเสี่ยงทายนะครับ ความเป็นมงคลของเขาก็คือ เป็นว่านที่ ช่วยปกปัก คุ้มครองนะครับสำหรับผู้ที่ได้ปลูกเลี้ยงดูแลนะครับ เนี่ย ใบก็ เรียวยาวสีเขียวเข้มแบบนี้ครับ เนี่ย สำหรับกระถางนี้ดอกของเขาก็จะออกเป็น สีส้มนะครับผม เนี่ย ก็อยู่ ตรงจุดนี้ก็ถือว่าหลายหัวเลยครับ ได้มาปลูกเลี้ยงรวมกัน นะฮะ วันนี้ก็จะมา หาวิธีการหรือว่า แนะนำวิธีการให้กับท่านที่ชื่นชอบในการปลูก ว่านสี่ทิศ นะครับวิธีการก็ ไม่ยุ่งยากครับผมก็จะ เปลี่ยน กระถาง อ๋อขออภัยครับก็นี่ก็จะ มีการตัด ตัดใบทิ้งแล้วก็ในส่วนรากของเขาทิ้งนะครับ เนี่ย แล้วก็จะ ปรุงดินอีกนิดหน่อยนะครับพืชชนิดนี้ก็ต้องบอกว่าเขา ชอบ บรรยากาศ หรือว่าลักษณะ บรรยากาศแสงแดดจัดๆได้นะครับแล้วก็ ดินที่ใช้ปลูกเลี้ยงดูแลเป็นดินร่วนหรือว่าดินร่วนปนทรายนะครับถ้าได้ปลูกเลี้ยงลงดินยิ่งดีเลยฮะ ก็อาจจะมีหลายๆท่านที่ประสบปัญหาว่า ปลูกไปทำไมไม่มีดอกสักทีเนี่ยวันนี้ก็มี เคล็ดลับดีๆมาฝากนะครับ ติดตามชมได้ในคลิปนี้นะครับผม วิธีการอย่างแรกเลยนะครับผมก็ได้รดน้ำ ทิ้งไว้เมื่อวานนี้ครับเพื่อให้ดินนั้น เขาเรียกว่าไม่ไม่แห้งหรือแข็งจนเกินไปครับ แต่จริงๆแล้วก็ ช่วยให้เราแกะหรือว่านำออกจากกระถางได้ง่ายนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวชมวิธีการกันนะครับ เราจะเตรียม กระมังที่มีขนาดใหญ่นิดนึง นะครับ แล้วก็ผมก็จะ ตัด ใบบางส่วนออกนะครับผม ก็ไม่ต้องเสียดายนะครับผม ก็เป็นอีกเคล็ดลับหรือเป็นอีกวิธีการหนึ่งในการ กระตุ้นให้เขา เกิดดอก ตัดใบทิ้งเลยครับ นี่หัวใหญ่ที่สุดนี่น่าจะโชว์ดอกแล้ว หัวที่ใหญ่ ก็ตามอายุครับอย่างน้อยก็ประมาณหนึ่งปีครับ ถึงจะสามารถโชว์ดอกการรดน้ำไม่ไม่ไม่ต้องบ่อยเลยนะครับ ก็เป็นถือเอ่อก็เป็นไม้ประดับสวยงามยอดนิยมอีกหนึ่งชนิดนะครับเพราะว่า ดอกของเขานั้นสวยงามแล้วก็ อยู่ได้ สองถึงสามสัปดาห์ทีเดียวครับสำหรับดอกเขา ผมก็จะ จัดการกับวัชพืชนิดหน่อยครับผม ความเลยครับผม นี่ฮะ รากเขาก็จะ เต็มระดับหนึ่งนะฮะ เราก็แกะเลยครับ สำหรับการปลูกเลี้ยงขยายพันธุ์ ไม้ประดับชนิดนี้ก็ ใช้วิธีการผ่าหัวก็ได้ครับหรือว่าการแยกเง่าแยกกอแบบนี้ครับเนี่ย เนี่ยได้หลายต้นเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ หัวเขาก็คล้ายๆกับหอมหัวใหญ่ นะครับ นะครับ คล้ายกับหอมหัวใหญ่เลยนะครับ ก็ผ่านไปมาหนึ่งปีครับก็ มาติดตามดูผลลัพธ์นิดนึงนะ ครับ นี่คือการแตกกองเขา การขยายนะครับที่ค่อนข้างจะได้ผลก็คือการ แยกเงาแยกกอนะหรือจะเป็นวิธีการผ่าหัวก็ได้ครับแต่ขอให้การผ่านั้นต้องติดรากของของเขาไปด้วยครับผม เนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยนะฮะ ท่านใดสนใจก็ทักทายมาได้ครับ อย่างนี้ก็สามารถ แยกปลูกได้เลยฮะ เนี่ย นี่ก็ เป็นหัวใหญ่ ที่ โชว์ดอกไปแล้วครับผม นี่ก็สามารถแยกขยายได้ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม เนี่ย แยกได้เลยครับ แบบนี้เลยครับเนี่ย นี่ครับก็เป็นอีกหนึ่งหัวใหญ่ครับ แตกเต็มเลยครับ ก็คือ เปลี่ยนกระถางทีเดียวจบเลยฮะเนี่ย มาดูทีนะคือ นี่ครับผลลัพธ์ครับ ได้เยอะทีเดียวนะครับ นี่นะครับ อันนี้กว่าจะได้โชว์ดอกก็ต้องนานนิดนึงครับนี่ นี่ครับ สำหรับหัวนี้นี่โชว์ดอกมาแล้วนะฮะ ก็เชื่อ กันว่าเป็นไม้แห่งการ เสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะครับถ้าดอกออกครบทั้งสี่ทิศ ก็ว่ากันว่าผู้ปลูกเลี้ยงก็จะ ได้รับโชครับทรัพย์ คิดหวังสิ่งใดนั้น สมความมุ่งมา่ปรารถนานั่นเองนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นสุดยอดไม้ประดับมงคล ไม้เสริมสิริมงคลไม้แห่งการเสี่ยงทาย แล้วก็มีดอก ที่ มีความสวยงามนั่นเองนะครับ สุดยอดมากฮะ นี่ก็สามารถแยกได้หลายต้นเลยนะฮะ โอเคครับ ดินที่ แยกออกมาแล้วตรงนี้ก็ไม่ได้ทิ้งครับก็ นำไปปลูกต่อได้เลยนะครับ อาจจะผสมปุ๋ยคอกเข้าไปอีก ก็สามารถ ใช้ได้เลยนะครับ ขออนุญาตไม่สวมถุงมือนะครับผม เดี๋ยวผมจะเติม ปุ๋ยคอกที่เป็นสิ่ง ที่เย็นตัวแล้วนะฮะ ครับหลังจากที่แกะออกมาแล้วนะครับก็ เตรียมดินรอนะครับก็ใช้วิธีการตัด รากทิ้งเลยครับ นี่ครับ อย่างนี้ก็สามารถ ตัดหรือไม่ตัดก็ได้นะครับผมว่าตัดออกนิดหน่อย เนี่ย แล้วก็ ส่วนที่เป็นใบนี้ก็ตัดออกนิดนึงครับ ไม่ต้องชิดหัวมากนะครับ เพียงเท่านี้ครับผม วิธีการไม่ยุ่งยากครับผม ไม่ต้องเสียดายหรือว่ากลัวตายอะไรอะไรนะครับ เขาค่อนข้างทนนะ การรดน้ำไม่ต้องบ่อยเลยครับสัปดาห์หนึ่ง หนึ่งถึงสอง ครั้งแค่นั้น นี่ครับ ตัดส่วน ที่เป็น ก้านใบนี้ออกครับ รากก็สามารถ ตัดชิดหน่อยก็ได้ครับ อ่าแล้วก็ นำมาไปปลูกได้เลยนะครับ เวลาปลูกก็ให้หัวของเขานี่ โผล่ ช่วงปลายหัวโผล่พ้นดินมาเล็กน้อยนะครับ ก็ไม่ได้ชอบความชื้นแฉะนะครับสำหรับไม้ชนิดนี้ครับ ความ การรดน้ำบ่อย หรือว่าให้ปุ๋ยดีก็ ถ้าเป็นปุ๋ยคอกก็จะเป็นการบำรุงใบเขาสวย แต่ จะออกดอกช้านะครับผมจากที่ได้สังเกตดูนะครับ ผ่านไป หนึ่งปีนะฮะ เนี่ย ตัดรากทิ้งได้เลยครับไม่ต้องเสียดายนะครับ อันนี้เป็นการ เขาเรียก กลั่นแกล้งครับ ไม่จำเป็นต้องรดน้ำบ่อยนะครับเป็นการแกล้งเขาว่า มันเข้าสู่หน้าแล้งนะครับเขาก็ต้อง เตรียมตัวที่จะ สะสม อาหารบางอย่าง แล้วก็เตรียมที่จะขยายพันธุ์ ไม้ดอกก็ต้องมีดอกครับ ตัดชิดมานี้นะจะแกะออก ต้นที่แยกมานี้นะครับหัวที่แยกมาก็ก็ได้นะครับหรือไม่ไม่ ไม่แยกออกก็ได้นะครับสามารถปลูกไปได้เลยนะ ตัดได้เลยครับผม ก็ต้องใช้ระยะเวลานานพอสมควรครับ การที่เขาจะโชว์ดอกครับอย่างน้อย ประมาณหนึ่งปีนะครับผม ถ้าเลี้ยงแบบ เทวดาเลี้ยงนะดูแลไม่ต้องบ่อยนะ แต่เห็นผลดีสุดก็คือการปลูกเลี้ยงลงดินนะ แล้วก็ต้องได้รับแสง เต็มที่นะครับ ผมก็จะใส่ถุงดำไว้ก่อนนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็มารอลุ้นกันว่า ใส่ถุงดำแล้วจะมีโอกาส เกิดดอกหรือโชว์ดอกอวดดอกได้หรือไม่นะครับผม ถ้ามีกระถางก็ใส่กระถางเป็นกระถางปากกว้างนะครับ หรือไม่มีกระถางก็สามารถที่จะ ปลูกเลี้ยงลงดินได้ครับ ครับผมก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ นี่ครับ ว่านสี่ทิศ ก็เลยแยกไว้ สี่หัวใหญ่ๆนะครับเนี่ย นี่ครับ จากนั้นก็ เติมดินปลูกลงไปครับผม กด ยึดให้แน่นพอประมาณนะครับพอแน่น ป้องกันเวลารดน้ำแล้ว หัวเขาอาจจะล้มนะครับผม เติมดินปลูกไปครับเวลาปลูกสังเกตนะฮะ ก็จะ ให้หัว โผล่มาเล็กน้อยนะครับผม เนี่ย ขนาดก็ก็ หัวใหญ่เต็มที่ก็ เท่าหอมหัวใหญ่เลยนะครับ ถ้าหัวยังเล็กอยู่ก็จะ ยังไม่สามารถโชว์ดอกได้ครับ เมื่อกี้ก็อยู่ในกระถางที่ แน่นจนเกินไปนะครับก็ได้มีการแยกใส่ถุงดำเพื่ออนุบาลกันต่อไปนะเนี่ย เนี่ย ได้เก้าถุงดำนะฮะ วิธีการง่ายๆตรงนี้ กับไม้ประดับมงคลสวยงามไม้ดอกสวยงาม อย่างที่บอกไว้ต้นคลิปครับว่าดอกของเขา ว่านสี่ทิศ ดอกสีโอรสนะครับผมสวยงามมาก เนี่ยวิธีการประมาณนี้ครับสำหรับ การ ฟื้นฟูแล้วก็กระตุ้นให้เขา โชว์ดอกครับผมได้เห็นวิธีการหลักๆไปแล้วนะครับ ตัดส่วนที่เป็นรากแล้วก็ ส่วนที่เป็นปลายนะครับปลายนี้ครับ สามารถตัดได้ แต่ไม่ต้องชิดหัวมากนะครับ ก็เป็นการกระตุ้น ให้เขานั้นได้โชว์ดอก นะ จากนั้นก็จะเป็นการ รดน้ำ ให้ชุ่ม ครับผม ก็เป็นกิจกรรมดีๆยามว่างนะครับ อยากนะ นำเสนอแล้วก็แบ่งปันสำหรับผู้ที่ สนใจและอยากจะปลูกเลี้ยงไม้ประดับสวยงามนะครับ ว่านสี่ทิศครับผม มีการระบายน้ำได้ดีครับผม ต้องระวังนิดนึงครับ ก้นกระถางมันจะโปร่งโล่ง มีการระบายอากาศที่ดี ก็จะช่วยให้เขานั้น เติบโตไม่มีปัญหาเรื่องของ รากเน่านะครับผม ครับผมก็ต้องขอขอบคุณในทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะครับ โชคดีมีชัยพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ